ค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ วันนี้เราจะมาแกะทุเรียนนะให้กับน้องอันนี้เป็น
ของใครเอ่ย
อันนี้ของคุณแม่โพ จาก USA แล้วก็ของคุณแม่อิสรีฝากให้ น้องกะละมังสงกรานต์แล้วก็ฝากให้ กะละมังสงกรานต์นะ
เอาแล้ว
คุณตากินไปแล้ว มันสุกไปแล้ว มันสุกมาท่านกัน <laughs> ขอบคุณคุณแม่โพมากๆค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคุณแม่อิส
แม่โพนะครับ
ะ
รีมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะเดี๋ยวแกะ
แต่แย่งสั่งกินเด้อผมก็ได้
ทุเรียนจากภูเขาไฟศรีสะเกษ
เออใส่เอาเบิ้ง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 
อยากให้คุณยาย
โอ้ยตาเสียบไปน้อยหน่อย แต่มาลองเบิ้งเบิ้ง อันนี้ให้น้องผลมาเนี่ย
อันนี้มันสุกอย่างนี้เนาะก็แกะสิแบ่งให้ทุกเชือกหรือพายโผนสิกินก่อน
บอกจะชิมก่อนนะ
พายโพ
พายโผนทุกทีเลย
ชิมก่อนได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยหอมจังเลย อ่ะเดี๋ยวจัดแจงก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะให้
เดี๋ยวแกะก่อนนะ
น้องๆได้ชิมกัน น้องๆได้ชิมกัน
น้องมังกินได้ไหมน้องมังขึ้นหาย
กินได้หนึ่งขีดได้อยู่
น้องมังกำลังดีนะคะ
ถ้าน้องมังกินไม่ได้ก็พลายผลกินแทนได้นะ
อร่อย สดจากสวนนะคะ
พลายสมพงษ์กินแทนได้
หลายวันนะคุณแม่แต่ยังไม่
เอออันนี้เราไป
โอ้ตัวนี้ยิ่งสวย
เอาสวยๆ
ถึงสวนที่ศรีสะเกษเลยนะคะ
เดี๋ยวจะแจกทุกเชือกนะคะ เชือก
อย่าเขี่ยออกนะ เหมือนในทีวีเนี่ย
<laughs> ทำไมเหรอ
<laughs> ที่เขาเขี่ยออกไง
เหรอ
ไม่ได้เต็ม
อ๋อ
<laughs> ผ่าอยู่เขี่ยวะติ
โอ้ลืมพาสิเลย
อื
โอ
ม
้ ฉ่ำบางเลย
มาดูใกล้ๆหน่อยมาดูใกล้ๆหน่อยโอ้สวยมากๆเลย
หอมมากมากเลย
เว้ยน้ำฝนอยากกินแล้วอ่ะ
โอ้ย
โยนแล้ว
น้ำฝนเพียงแล้ว โอเค
หมดทุกภู
อ่ะ ไหนให้ใครบ้าง
เดี๋ยวก่อนก็แกะก่อน ดูดูดู ดูค่ะแม่แม่ มากินเด้อค่ะมานำกันเด้อค่ะคุณแม่
มันกินเศษมานะเนี่ย
โอ้โห
มันเหลือ
อ้าว นี่แหละ อาปากว่าปันจระเข้
ให้ช่างกินก่อน
นี่แม่ตรงนี้แม่ตรงหัวแม่เอาหมดหรือยังเนี่ยตรงนี้มันมีไหม
เข้ากับน้ำลายไหลก่อน เอาหมดแล้วนะเดี๋ยว
อยากกินอ่ะ
น้องคุณแม่นะดูที่คุณยายอาปากเหมือนจระเข้เลย นอนกลางวัน <laughs> อาปากรับเดช
อย่าเขี่ยออกนะยาย
ไม่ค่ะ
<laughs>
ยายเจอมาแล้วค่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวโอเคจะได้ไว้แท้มันยังมาท่านแกะแล้วเนาะแกะแล้วก่อน
แกะยากด้วยนะทุเรียนอ่ะ เปลือก
ก็เขายังบอกว่าอย่าเขี่ยออกนะเธอโอเค
เนาะเนี่ยถ่ายทุกขั้นตอนเลยนะ
อ๋อโอเค
อ่า
โอ้ยจะมาให้พลายสมพงษ์ชิมก่อนจังหน่อย
พายสมพงษ์ซิ่งไปแล้ว คุณแม่โพ่ให้ คุณพ่อมันสุกก่อนค่ะ คุณแม่ อันนี้ก็ไว้ให้สร้าง
นี่มันเศษเนื้อนิดนึงแม่ น้ำฝนหอมแล้วน้ำฝน
โอ้ยค่ะ โอ้โห
โอ้ย
ฟูขนาดนี้
อ่ะ
พูดแล้ว
ยังละ อิ่มแล้ว หมดแล้ว
ยังยังยัง
ยัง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 
หมดแล้ว ยังไม่หมดบ่
ยังยัง้
โอ ยเนาะ
ยัง เอาลูกนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคุณแม่
กินให้หายอยากนะคะ ให้น้องช้างหายอยาก แต่จะอิ่มนั้นคงไม่ค่ะ ไม่มีตังค์
ไม่มีคะแนน
ไม่มีคะแนน
พอได้หายอยากซื้อๆโอ
เอ้้ย
ย
พลังช้าง
ตา นั่นแหละ
คือเหี่ยวเถอะ
โอ้ยเนาะมันก็ฟูหน่อยฟูใหญ่
อ่ะโอเค
ตัวนี้ตัวเล็กนะ
อันนี้ให้น้อง ยายถือ
อันนี้ยังไม่ค่อยสุกค่ะคุณแม่เนี่ย
ยังไม่ค่อยสุกครับ
ยังไม่ค่อยสุกเลยยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยสุกนะคะ
โอเค
สุกเลย
คุณยายถือจะป้อน กะละมังชิ้นนี้
ต้องรออีกเพราะว่าเป็นลูกใหญ่นะคะ
อ่ะออกมาถ่ายเร็ว
นี
มาดูหน่อยเร็วให้น้องกะละมังชิมหน่อยเร็วมาเนี่ยมา
่ แบบยั่ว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 
กะละมังชิมหน่อยเลยดูโอ้ดู
จาก ของคุณแม่ของคุณแม่โพกับของ
ไหนดูดิ
คุณแม่
อะไรคุณแม่อิสรีค่ะ
อิสรี
ดูกะละมังเนาะ
โอ้น้ำฝนอยากกินแล้ว
ป้อนแล้วนะคะคุณแม่ ป้อนแล้ว
ไหนเดี๋ยวกะละมังแต่ว่า เอ้ย
จะขึ้นไปใส่ปากน้องโลด
ปาก
เอาปากเอากินไม่ได้เยอะนะคะคุณแม่เดี๋ยวเราไป
โอเค
กินได้ไม่เยอะน้ำฝน
ให้
ชิมเลยคุณแม่
กำลังหาย
สงกรานต์แล้วก็น้า
ครับยายสงกรานต์
ป่วย
ปลายนะคะ
ครับ
แล้วก็ป้าเปิ้ลแม่มาลัย
อร่อยไหมลูก
มาตามมา ตามมา
แต่น้ำปลายเป็นจ่าไหน
เหรอ
ตอนนั้นนะโยนทิ้งเลย
ต้องให้ตัวเล็กก่อนต้องให้พูนน้อยๆน่ะ
โยนเละเลย
มาเนี่ยเลย
ให้ป้าเปิ้ลกับแม่มาลัยอะไร
นี่
พี่สง
พี่สงทางเอาใหญ่ๆ สงอาปากเร็ว
คร
อาปากฮึดัฮึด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 
บเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs>
เอามาเต้นมาเร็วฮึดฮึดสวยๆเลยรอเลยรอเลยฮึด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 เนี่ย
ครั้งแรกของสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ย
สงเต้นกินอย่างเดียวสงอ่ะเต้นกินแล้วฮึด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 มาสวยๆแล้ว
สงกรานต์เคยกินอยู่ใช่ไหมแม่
ฮึดฮึดฮึด
เคยกินอยู่เนาะ
นี่สงกรานต์
อ๋อ เคยกินแล้ว อร่อย อร่อย พอแล้ว
อะไรฮึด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 เป็นที่อะไรที่ชอบตรงเต้นนี่แหละฮึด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 
<laughs> เมลอน เมลอน
เมลอนเมลอนเลย
ป่ะ
น้าพายไม่ต้องไปน้าพายทิ้งเสียดาย
บอก
เอาก็ให้ภูเล็กนิดนึงก็ได้ลองดู
ไป
ลองดูไป
ไม่ได้
แสดงว่าไม่คนไม่ทันสมัย ไม่เป็นของห่าง มาเร็ว
โอ้ย สั่งได้กินทุเรียน อยากกินด้วยจังเลย แบ่งได้ไหมนะพาย ช้างก็กินได้นะคะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลองดู ลองดูชิ้นนี้ก่อนมา เอาแล้ว ข้าวก่อนนี่สวย
ครับที่ครับ
ครับเร็วครับ
ครับ โอ้ยไม่กินจริงด้วย
ไม่กินอ่ะ
โอ้ยมันนอกจังเลย พัง
โอ้โหพลายโผน
พายโผนกินแล้วเหรอ
พลายสมพงษ์กินแล้ว
พายคุณตา
มาจะไปอยู่ไก่เหรอ กินเลยเหรอกินเลย กินกินเลยกิน
ทุน
โอ้ไม่เอา
อ้าว
อ่ะ
เสียของมากเลยนะ
อืม
เอาไปหยิบให้สงกรานต์กินได้ไหม ไม่กล้าหยิบ
ให้ให้แม่มาลัย
กินแทนนะคะ คุณตาบอกว่ากินแทน
แทนนะคุณแม่ครับแทน
เนื้อไก่ฉีก เอาไปให้ใครต่อ แม่มาลัย
มาลายทอง
แม่ทองกับป้าเปิ้ล
กินแทนน้องน้ำฝน
กินแทนน้องน้ำฝนมาสั่น พอดีเลยนะคะ ทุเรียนสุกน้ำฝนก็ อาการดีขึ้น ถ่ายเริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ก็ให้กินนิดนึง อู้อยากกินอยากกิน อู้ดูหูตั้งแล้ว เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้อยู่ น้ำฝนหายดีกว่านี้ก็ จะให้น้องกินอีกนะคะแม่
ยังเหลืออยู่ลูกใหญ่
เออยังเหลืออยู่ให้หนูอยู่
ของคุณแม่อิสรี ของคุณแม่อิสรี แต่ยังไม่สุก
เดี๋ยว รอให้น้อง แบบว่าเพิ่งฟื้นนะคะ ก็ให้กินนิดนึง
กินนะ ไหนแม่ไหน
พ่อไปไหนนี่ แม่แน่ย่องไหนแม่มาไล่เนี่ย
มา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 
แอะ มาลัยเสียงหวาน
นี่นี่นี่อาปาก ใครกินก่อน ใครกินก่อน เอามามา อะไรกินคนกันนะ ใครกินก่อน ดูโอ้ยโอ้ย
อร่อยไหมลูก
เอามาอีก ไม่เป็นไรทองไม่พอค่ะจ้าเอาค่ะ เอาเอา
เอออาปากอาปาก
เอาโอเคโอเคไปไปเปิด
หิวหิวแอะ
เนี่ยโอ้
มันนะ
ไม่หัวหลอกค่ะ
เออ น้าแอมดิ
มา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 
กล่อง
ให้พายหน้าหงาด้วยแม่
คนละเม็ด
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอาปากก่อนอาปากให้พ่อกินด้วยไหมให้พ่อกินด้วยแล้วอาปากก่อนเออ มาอีก โอเค อาปากเลยอาปากเลย
ได้เนอะ
อาปากอาปากเอ้ยอ่ะโอเค
แม่ อานาหงา
อ่ะโอเค
ซีกหนึ่ง เอาเหรอ
อ่ะ
นางหงาไม่กินใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยๆเลย
เออเออดีใจเออ เออ ขอบคุณค่ะ แล้วยังไงต่อ <laughs> ยังไงต่อ หนูยายยิ้ม แล้วยังไงต่อ
เอาไงต่อ แล้วใครยังไงต่อ
แล้วไปยังไงต่อ
อันนี้ก็เป็นของคน
ของคนนะคะ นางหงาบอกว่านางหงาไม่เคยกินทุเรียน
อันนี้น้องอ้อม
นะคะ เออให้หนูจะชิ้นน้อยๆแหละเนาะ
แบ่งๆกันค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่ FC นะคะ คุณแม่พบ คุณแม่อิสรีนะคะ ก็ยังเหลืออีกลูกหนึ่งเนาะ แต่ยังไม่สุกนะคะ คุณแม่ พอดีแหละน้ำฝน พักฟื้นกว่านี้นะคะ เราก็จะเอามาให้น้องอีกนะคะ คุณแม่ ขอบคุณคุณแม่อิสรีกับคุณแม่โพอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาต จบไลฟ์นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณน้ำฝนดิ้นดิ้น นะคะ อยากกินอีก